สู้มือบ่ได้พี่น้อง นี่ทำยังไงเลยเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องครับบรรยากาศเช้าวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อมื้อนี้จ่าชาติทุ่งกุลาเอาเมนูมาฝากพี่ต่อน้องนะครับเป็นเมนูลาบเทาเนาะพี่น้องเสียละ หาส่วนพี่น้อง ลาบเทานะครับใส่หัวหอยนะครับใส่เอ่อ ป่นปลาทูเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตอนคุรูคิรีพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ ครับเอ่อมีอันนี้เนาะพี่น้องเนาะมีปิ้งปลาดุกเนาะครับเนี่ยปิ้งปลาดุก ปลาดุกฮ้อนๆเลยพี่น้องผักแก้มก็มีผักสะเดานะครับมี ผักกาดหินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเอ่ออิหยังก่อนนี่ โอ้ยจำผิดจำถูกเลยพี่น้องเลยหอมบัว กับ บักพริกหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะมาข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แล้วครับมื้อนี้ มาแซ่บๆกันนะครับก่อนที่แซ่บก็ฝาก กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทางเพจเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลาด้วยนะครับเด้อ มาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ ลองคุยของพี่น้องเอ้ย ผมบ่ตัดได้มื้อนี้ <laughs> พี่ผม <laughs> ผมบ่ได้ตัดอันเส้นเท่าพี่น้องนะเอาแบบนี้เลยนี่ แซ่บๆเลย อืม ผักสะเดา โหดเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม ปลาดุก อืม ว่า ว่าอยู่กลางคือเขียงเถอะนี่ใหม่น้ำเด้อเนี่ย อืม ยำถึงแต่สมุนไพรพี่น้องเอ้ย สู้มือบ่ได้พี่น้อง นี่ทำยังไงเลยเนี่ย อืม ผักกรอบๆเพื่อเอาเลยพี่น้องเอ้ยอากาศหิน อืม เป็นเส้น น้องเอ้ย ยำถึงหัวหอยดังกึดๆเลย อือฮึ คมได้ใจเดียวพี่น้องผักกระเดานี่เลย อืม อืม โอ้ โอ้น่ะ เอาแบบนี้ล้วนเนาะ อืม อือ คำตาเหลือกเลยพี่น้อง <laughs> ปลาดุกกันเลย อืม สดน้ำกัน หัวหอยไง อืมลมมาเลยพี่น้องเอ้ย เสียงพยาบาลประกาศเอาบุญกฐินพี่น้อง <laughs> อ่ะพี่มากินข้าว <laughs> ไอ้แล้วยางไก่พี่น้อง <laughs> อืม ลาบเทา อืม โอ้ผักนี่กรอบครับนะ อืม วันนี้ผม ตำป่นปลาทูใส่นะพี่น้องเนาะ ตำป่นปลาทูใส่มามาเด้อพี่อ่ะ <laughs> อืม ลองนะ อืม มีแต่น้ำเสียบพี่น้องเลย ตอนนี้พี่น้องอีสานบ้านเฮากำลังเริ่มเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวข้าวลมหนาววี่ๆจักหน่อยก็ลอยกระทงแล้วครับ อืม อื้อหือ อืม คักขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง <laughs> มันหายากอยู่เลยครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเริ่มสิลดแล้ว อยู่ในคลิปเก่าๆนะครับ คลิปที่ผมเคยลงไปแล้วผมเคยไปหากับเอ่อตาสมเพิ่นอยู่ มันสิมีเป็นบางหม่องครับหม่อง <coughs> หม่องใดที่มันเคย <coughs> มันเคยมีมันก็สิมีเด้พี่น้อง หม่องใดบ่เคยมันบ่เคยขึ้นมันก็บ่ขึ้นนะครับ คือจั่งเห็ดนี่แหละครับ เนี่ย เป็นเส้นตุ้ยตุ้ยอยู่ <laughs> อืม อืมอืม เนาะ ได้สดแล้วมัน หอมป่นปลากระพอง <laughs> เครื่องมันหลายพี่น้องเอ้ย ปลาดุกไหม มันหยาบๆอยู่ เข้าหน้าหนาวพี่น้องมันสิมีแต่แนวมันๆล่ะครับบัดนี้ ปลาก็สิเริ่มมันแล้วบัดนี้ ก้อยปลาซิวนี่ก็ ใกล้แล้วนะครับเกี่ยวข้าวแล้วน้ำข้นพอดี อืม ใส่หัวหอยให้ อืม คำนี้แหมคำโอเลย อืม หัวหอย เน้นๆเลยพี่น้องเอ้ยหัวหอย ยำถือไข่หอมห้วยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม สักขนาด ก็คืน อืม อืม อืมอืม เรียบร้อยครับพี่น้องอิ่มครับมื้อนี้ กับบรรยากาศลมหนาวๆเนาะพี่น้องเนาะลมลมลมวีวีพี่น้องเอ้ย ครับก็ สำหรับมื้อนี้นะครับจ่าชาติทุ่งกุลาเอาเมนูมาฝากพี่น้องนะครับก็เป็นเมนู อีสานบ้านเฮานะครับเป็นเมนูลาบเทานะครับก็เป็นอีก เอ่อ เมนูหนึ่งเนาะของคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นของที่หากินยากคือกันพี่น้อง ครับก็สำหรับมื้อนี้นะครับการกระทำใดวาจาใดที่บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับ เอ่อมาพ้อกันในคลิปหน้าว่าสิเป็นเมนูอิหยังเนาะครับจังคอยติดตามนะพี่น้องเนาะก็ฝากนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลาได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ